สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่ติดตามรับชมรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับวันนี้ มาเลาะที่ สวนบัวชมนะครับพี่น้องครับบ้านดุนศาสตร์หมู่หนึ่งตำบลดุนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นสวน แล้วก็แหล่งเรียนรู้ศึกษาการอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องครับนะครับ ผู้จัดการฟาร์มครับพี่น้องครับผู้จัดการสวน ลุงหวันครับพี่น้องครับลุงหวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่แหละครับ เป็นพี่ชายของแม่ไงปิกครับพี่น้องครับแม่ไงปิกอยู่ทางเยอรมันนะครับเมื่อนี้บ่าวสถาพร พาพี่น้องครับมาเปิดหูเปิดตา เบิ่ง สิ่งดีๆครับพี่น้องครับของอยู่ของกิน นะครับอยู่แบบพอเพียง เนื้อที่เฮาอยู่ประมาณจังไรครับตัวนี้
25ครับ
25 ไร่ครับพี่น้องครับนะครับ พี่น้องป้องไปเพิ่นขี้ข้านเฮ็ดมันก็เลยเอาให้ไม่ไงปิกเอาไปบริหารซะ <laughs> อยู่บ้านดุนศาสตร์ครับพี่น้องครับ มีหลายหม่องหลายบอนครับแล่นมาเหมาะแก่การท่องเที่ยวมีร้าน บัวชมแจ่วฮ้อน บัวชมคาราโอเกะ บัวชมรีสอร์ท โรงน้ำดื่มบัวชมนะครับ บ้านเรือนไทยบ้านสวนเรือนชมแล้วก็มีฟาร์มแบ่ แล้วก็หม่องพักผ่อนหย่อนใจมีสวนทุเรียน สวนบักฝรั่งก็มี หรือว่าบักสีดานะครับ แล้วก็มีฟาร์มป่าครับพี่น้องครับ ลุงหวัน ป่านี่เลี้ยงมาจักเดือนแล้วนี่
บ้านพ่อเดือนนี่ครับ
บ่ท่านพ่อเดือนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งป่านะครับ บ่ค่อยหลายไปเลยครับพี่น้องครับ มือหยุมเอาก็ได้ <laughs> พุ่น พี่น้องป้องไปครับบุ้ยป่าพุ่นมันเป็นธรรมดาครับพี่น้องครับพุ่น มันหลายคักหลายแน่พุ่นครับพี่น้องครับ พุ่น อุ้ยมือหนึ่งเฮาหมดหัวอาหารอยู่ประมาณ
มือละสอบ
มือละสอบครับพี่น้องครับพุ่นป่าครับ พุ่นครับพี่น้อง พุ่น กันลงไปนี่มันโอ้ย ห้ามแก้ผ้าลงครับพี่น้องครับ มันจะสวบอวัยวะเพศ นะครับพุ่น เป็นหมื่นโตครับพี่น้องครับ บัดนี้ เห็นหากกันนั่นเอียงหากกันนี่
หักแขนทอง
หากแค้นท้อง
ให้เลขสองงวดได้เลยครับ
ให้เลขสองงวดพามาเบิ่งแน่โว้ย <laughs> เลี้ยงบอกเลขดี นี่นะครับพี่น้องครับ
เอาขึ้นจากตมเพิ่นเลย ให้เลข
นี่ หากแค้นท้องหรือว่าแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนทอง
บ้านเฮาเอิ้นไม้แคน
มื่อนี้ผมมาครับอาจารย์โจครับพี่น้องครับผู้ ที่ อยู่กับเรื่องไสยศาสตร์
ฟังหลายปีแล้วมันอันนี้ยังพันเกียอยู่นั่น
โอ้เพิ่นอยู่ในหนองนี่อยู่ในสระ
อยู่นี่ครับ
เอาอยู่ไสนี่คือจากนี่
เอาขึ้นจากนี่ครับ
เอาขึ้นจากนี่ครับพี่น้องครับนี่
ไม่คือหักตัวนี้
ครับ ที่นี่มันขึ้นแล้วมันเป็นตอมันอยู่พื้นดินพอดีบัดเมื่อรอบตัวนี้มันเลย ได้เอาขึ้นเลย
ลำต้นเพิ่น
ลำต้นเพิ่นก็จะ สมัยใดบุญแล้ว
ไม้แคน
ไม่แค้น
มันจะมีแต่ตอจังซี่
หรือว่าไม้ตะเคียนทอง อันนี้ก็แม่นส่วนประกอบเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาบอกเลขตัวใดเนี่ย ถึงแล้ว2 งวดแล้ว
งวด10บ้างหั่นล่ะครับ
งวด10
ครับ
ก็ดีได้แล้วเนาะ ยาเอ้ยบอกเลขมาเด้อใกล้นี่
บอก10เลยเหรอครับ
โอ้
บอก10ตรงๆนี่
ครับ
พากันได้หลายบ่ สิบอกตำรวจมาจับ <laughs> ในฐานะบ่บอกบ่าวถาพรถือน้ำกัน <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นขุดลอกเฮ็ดไร่นาก็เลยได้ เอาผู้ใดอยากจะมาเบิ่งครับพี่น้องครับที่สวนบัวชมนะครับบ้านดุนศาสตร์หมู่หนึ่ง สวนแม่ไงปิกก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ นะครับ อาจารย์โจ สื่อสารกับเพิ่นเจ้า บอกเพิ่นตัว
มีนั่งไม้รักษาโอ้ยาเอ้ย
โอ้เขาจะมาแต่งกิ่งให้แล้ว
นี่หมู่มาจากสุราษฎร์ พยายามบ้านได้บอกสุแกฟังแกแล้วมาแต่งกิ่งให้
ครับ
แกว่าต้องเฮ็ดแบบนี้
นี่วิธีการแต่งกิ่งครับพี่น้องครับนี่ แต่งกิ่งแต่งให้มันแสงแดดเข้าถึงนะครับ ต้นนี้จักปีแล้ว ทุกวัน
3 ปีกว่าครับ
ฮะ
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่า ถ้าใช่แม่นปลูกวังปี62เนาะ
62ครับ
62
พฤษภานี่ก็4 ปีครับ
พฤษภาเนี่ย4 ปี
ครับ ปลูกพฤษภา
ครับ ช่วงคอยมายามมันก็ กำลังสิปลูกแล้ววะเนาะ ปลูกโอ้ปลูกหลังปลูกหลัง
บ่ทันได้เก็บอยู่เฮ็ดอยู่บ้านคำบ่ทันเก็บอยู่นี่
ช่ วง แต่งกิ่งนี่ครับพี่น้องครับวิธีการแต่งกิ่งครับ แต่งกิ่งต้น ทุเรียนครับอันนี้ต้นทุเรียน3 ปี ปีหน้าก็ได้กินหน่วย จะเริ่มจองไว้ให้บ่าวถาพรเด้อลูกหวันเด้อ หน่วยไง
ผู้แรกเล่นมา
ผู้แรกเลยนี่ละ นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ ใส่ระบบน้ำหยดถือว่าหมองนี้เป็นตาน้ำ นะครับ ตาน้ำถือว่าขุดลงไปประมาณ80 เมตรนี่
นี่เราอาจารย์ขนาดลอกก็ซื้อได้เนี่ยอาจารย์เนี่ย
ขุดลอกก็ซื้อนี่
ก็ลอกซื้อบ่ได้ลงลึกเลยอาจารย์เนี่ย ลอกลงประมาณสัก นั่นแหละพื้นมันน่ะ
น้ำนี่คือน้ำ
ประมาณ
ครับ
เมตรกว่า
บ่ถึงครับอาจารย์บ่ถึง
บ่ถึงเนาะ
ประมาณ80
80 เซน
ครับ
คำว่าดุลศาสตร์นี่มันมาจังไดเอา
ดุนสัตว์
มาคำว่าดุลศาสตร์
ตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันเป็นตาหน้ามันดูนขึ้น มันดูนขึ้นมันเลยสาดไป มันเลยตั้งขึ้นเลยว่าเป็นบ้านดุนสาด
ว่าดุนสัตว์
ครับ
น้ำมันดุลขึ้นน้ำดุล
น้ำดูนขึ้นมัน
ครับ
ซุมผู้เฒ่าเว้ากันมา ซุมผู้เฒ่าเพิ่นเจาะดงเจาะป่ามาตั้งบ้าน
ครับ
ตั้งโลกหลัก
ครับ
มันสิเป็น ดูนอยู่บางหันบางนั่น
เอา ดุนทั้งคุณ
ครับบ่เล่นบางสาดบางนี่นั่นน่ะ
มองสาที่เขาเลี้ยงปลานั่นเป็นดุน
ครับมันสิดูนอยู่บางนี่แหละมันสิเป็นหนองบางไงเลย
โอ้ น้องมันใหญ่เลย
ครับมันสิหนองบางไงเลยก้อนที่มก พุทรานี่ มันเป็นหนอง
โอ้ผู้ไปหามองทำเลก็ดีเนาะ มาจองที่ไหม มาถาง
น้ำก็บ่ท่วมน้ำเดียว
น้ำก็บ่ท่วม
เพิ่นหาหม่องผู้เฒ่าเพิ่นหาหม่องใส่เสีย
ครับ แต่มันเท่าต้องหาหมองพ่นปวกแล้ววะพ่นปวกแล้วมองได้ดินซุ่ม
มองนี้ มันก็ออกธรรมชาติเลย
ครับ
น้ำบ่แม่นน้ำฝนนี่ครับ น้ำมันสิมันขึ้นมาจากพื้นดินน้ำดีซึ่งมาจากพื้นดินนั่นนี่
โอ
บ่แม่น้น้ำฝนบ่แม่นนะครับ
น้ำใต้ผิวดิน
ครับนี่
เพราะว่า สวนบัวชมอยู่ที่บ้านดุนศาสตร์หมู่ที่ 1 ตำบลดุนศาสตร์
แกก็ว่าอยู่นี่ แกว่าป้าดตัวใบนี่แกว่าสมบูรณ์สุดๆเลยแกว่า
ครับ
แต่ว่าตามที่อยู่ใต้ที่แกก็คุกคีอยู่กับสวนทุเรียนเนาะ
ครับ
แกว่านี่ สมบูรณ์สุดๆแกว่า เห็นอยู่นี่
งามคักงามคัก
งามคักแกว่า
คือว่าดินมันได้
แกว่าแกยัง ในเขตเฮานี่แกว่าหัวจะเห็นนี่แหละ
ใหญ่คัก
นี่ครับ
ใหญ่ตัว
แกว่าสมบูรณ์
อันไม่ใช่ปีกปลูกหยังก็งามงามพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง พี่น้องก็บ่ให้ขาดเหลือครับพี่น้องครับ คุณครับ อยากให้พี่น้องมาแวะเที่ยวแวะชมครับพี่น้องครับอยู่สวนบัวชม นะครับมีโรงน้ำดื่มมีบ้านพักมีรีสอร์ทมี ร้านแก้วฮ้อนสวนอาหาร นะครับของอยู่ของกินถ่ายรูปจิบกาแฟ นะครับบ้านดุนสาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มาเลยครับมาหาเลยครับเดี๋ยวสิบอก บ่ปิดบังดอกอดีตปลูกพื้นที่บ้านเฮานี่
มาสอบถามได้วิธีการปลูกจังได
ครับ บ่เดี๋ยวสิบอกสูตร เขตบ้านเฮา
นี่ครับว่าสูตรเนี่ยร้องเพลงให้มันฟัง ร้องเพลงให้ต้นทุเรียนฟัง เดี๋ยวจักหน่อยพญาโจสิมารับให้ฟัง เอา พักแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับบ่าวตะวันไปกินน้ำแล้วก็ไป กินน้ำปัสสาวะแป๊บหนึ่งครับ
นี่ก็ไผ่หวานครับอาจารย์
ครับ
ไผ่หวานไผ่
โอ้ไผ่หวาน
ผมไปเอาพันธุ์มาจาก นี่เกียงไก่
โอ้อยู่พุ่น
เกียงไก่ไผ่หวาน
หนองบัวลำพูบ้านต้องคนดู
ครับ
ครับพี่น้องครับเข้าสู่ช่วงที่2ครับพี่น้องครับนะครับบ่าวสถาพรคนมักเลาะ ยังอยู่ที่สวนบัวชมครับพี่น้องครับบ้านดุนสาดหมู่หนึ่งอยู่กับลุงหวัน นะครับ มันสิพาเลาะมาเบิง เป็นปลูกทุเรียนใหม่ครับพี่น้องครับนะครับ ปลูกทุเรียนใหม่ แล้วก็ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์อย่างดีนะครับ กำลังสิแตกใบครับพี่น้องเดี๋ยว ปรับภาพไปเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ ใช้เพิงนี่ต้นละ100 กว่าบาทพุ่นดิ อันนี้ ต้องตัดออกเลยลุง ตัดไม่ไผ่หวานเจ้าต้องตัดออกให้หมดนี่เหลืออยู่มันสี่ต้น สี่ต้นหาต้นนี่ไหมนี่ ทางในเจ้าของตัดออกให้หมดนี่ นี่นี่ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่ ปลูก ไผ่หวานนะครับเด้อนี่ ต้นทางในนี่ทางในเนี่ยครับ ทางในต้องตัดออกให้หมดนี่ จงไว้ซุ้มนี่นี่นี่ซุ้มนี่ซุ้มนี่ นี่ ต้นน้อยๆเนี่ยก็ตัดออกมานี่จำๆเลยนี่ เดี๋ยวโยมันต้นนี้ประมาณเดี๋ยวโย6ต้น ตัดออกจำหมด เวลามันเกิดขึ้นมาทางในก็จิ มันเอาฝุ่น หมองแล้วก็สอบห้วยใช่เลย ว่าระบบน้ำมันดีอยู่แล้ว เห็นปะ
อันนี้มันหนาพอดีอาจารย์
มันหนาครับ ตัดทุนนี้ออกหมดนี่
ต้นออกบ่ได้บ่
ทางใน เขาว่าตัดก็ได้ครับตัด
ต้นออกซ้ำไหมอาจารย์
คัน ขาต้นออกต้นซ้ำนี่อันนี้ ต้องรีดซะก่อนนี่นี่
เดี๋ยว
นี่ ให้มันถอดนี่ออกซะก่อนนี่นี่ถอดออกเกลี้ยงเขาร่อนพอแล้ว ต้นที่ซ้ำได้กับแม่นต้นนี้ครับนี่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  ฟาร์มแบ่ครับพี่น้องครับแบ่มันกินผักเกษตร แบ่ เรียกได้ว่าตัวผู้ครับตัวเมีย คู่หนึ่ง
ตัวเมียเบิดครับ
ก็ขาดตัวผู้ด้วยนี่
ครับ
ซื้อตัวผู้มา ถ้าผสมแล้วก็ ตัวหนึ่งมันออกประมาณ2ตัว3ตัวพอดี มาเทียบกับตัวหนึ่ง
อันเพิ่นมาอ้อมนี่แล้วจังสิหามาลงอีก
ครับ
มันหน่อยตัว หาตะปูมาบัดนี้
หาไม่อีกตัวผู้ ตัวหนึ่ง ไปเอาอยู่บ้านน้องบานไงเด้อมันหลายอยู่ พันบ่อปะนี่
โอ้ยจะแม่นพันธุ์ใดล่ะอาจารย์
ซื้อมาหมดมาแต่เป็นพัน
แต่ว่าเป็นแม่แต่ว่าเป็นแม่บ่ฮู้จัก
เบะ ย่าน คนท้องไข่เราต้องใช้มีลูกแล้วนี่
ที่ลูกแล้วมีตัวสิ
สิมีตัวมันผู้ใดมาอัน
ก็แม่นคนเลี้ยงเพิ่นแล้ว
คนเลี้ยงมา ผสมพันธุ์มันย่ำมาขึ้น <laughs> คนเฮ็ดเฮียนอย่างดีคนที่ไฟโซลาร์เซลล์คนครับ เฮียนดีกว่าเฮียนคนเฮียนแบะ แบะ อยู่สองอันสองสาวเนาะ นั่นออกหาผู้บ่าวผู้บ่าวแบะ
อ้วนจนสิไปบ่เป็นแล้ว
อ้วนครับคนเนี้ย เป็นพระเกษตร เกษตรกินกลางทาง คนครับ ขี้แบะก็เป็นปุ๋ยเจ้า ก็มากวดเอาเด้อกวดไปใส่ต้นไม้ต้นไรพุ่นขี้แบะ บ่ต้องเฮ็ดเป็นเม็ดยากมันเฮ็ดเป็นเม็ดไว้ทา
ครับแคปซูลมาแล้ว
อาจจะซุ่นมาแล้วเฮ้ยแพ็คแคปซูลให้คนอมแก้โควิดก็ได้ <laughs> คุณครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศครับพี่น้องครับเลาะ สวนบัวชมครับพี่น้องครับนะครับ บ่าวสถาพร เลาะมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับบ่าวสถาพรพักกินน้ำกินทาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องไปครับเฮายังอยู่ในช่วงที่3ครับพี่น้องครับ เลาะว่าท่านได้หมดครับพี่น้องครับที่ สวนบัวชมนะครับของแม่ใหญ่ปิก โดยผู้จัดการสวน นะครับ ลุงหวัน นะครับพามาเบิง นะครับการปลูกต่างๆโอ้ปลูกหลายอย่างเลยเนี่ยครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิ ส่งภาพพี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ก็สวนอินทผลัมครับพี่น้องครับพร้อมครับโกโก้นะครับ เพิ่น มีแลนด์มาร์คต่างๆพี่ครับ
นี่มันเป็น
บัก พร้าวก็มีพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็มีบักม่วง หลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็น มันญี่ปุ่น นี่มันญี่ปุ่นครับพี่น้องครับแต่ว่าปลูกบ้านดุนศาสตร์ ต้นโกโก้ครับพี่น้องครับโกโก้ โอ้ ไม่พันธุ์ ถ้าผู้ใด เอาเขาสามารถเด็ดยอดไปปลูกได้เลยนี่ ใครปลูกดีๆ อันนี้สีม่วงครับ ยอดมันนี่สิมีเบต้าแคโรทีนครับบำรุงสายตา นะครับ อันนี้ผักม่วง น้ำดอกไม้สีทอง นะครับแล้วก็มี สวนบักนาวครับ พ่อใหญ่โจครับพี่น้องครับ ขึ้นมานั่งง่อยตรวจปวดยุ่นพุ่น พุ่น ครับพี่น้อง เออ เอา
หอคอย
บัดนี้พ่อใหญ่โจสิลำให้ฟังจักก่อน ลำพื้นครับพี่น้องครับ ลำสั้นสูง ลำสั้นสูง
โอ้ย สุขใจอีกแล้ว
สุขใส่ นี่ล่ะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ไปสักวัน
โอ้ สงบดีบ้านเพิ่น บ้านดุนสาด
ดุนสาด
แต่กี้เคยมาลำอยู่เด้
สมัยใด
โอ้ย มัน 30 กว่าปีแล้ว บ้านดุนสาด
สมัยเจ้าเป็นบ่าวส่ำน้อยเท่านี้
เป็นบ่าวส่ำน้อยเนาะ 30 ปีแล้วล่ะ
ครับ
บ้านดุนสาด บ้านหมอลำ มีหมอลำอยู่เด้ บ้าน
เด้
เพิ่นมีเป็นบ้านหมอลำ บ้านดุนสาด บ้านนั้น บ้านคำครึ่งเลย
บ้านคำเคิง
คำเคิง
บ้านหน้ามูล บ้านหน้าคำน้อย หลายหม่อง
มาลำเบิดละเกีย
ครับ
แต่กี้ โอ้ เพิ่นฟังลำดี คนแต่กี้เนาะ
ฟังลำดี
ฟังลำดี เงียบเงียบ ลำวางได้ก็บ่มีกวน
ครับ
บ่บังคับ บ่กวน
เอา ลำจักก่อนเนี่ย
วางได้ ลำเรื่องหยัง
เรื่องใดก็ได้
โอ้ย ตรุษสงกรานต์เดือนหน้า เมษาปีใหม่ หน้าตะไคร้คลองทาง ทางน้ำบ่อนสิลง พวงพี่น้องซอยซื่นสมบาน สุขสำราญมีสุขกะสุขคนจนสิ้น ข้ากวินลำลองเป็นทำนองบาดเก่า ถวยจะพวกผู้เฒ่าลุงป้ายายาย พวกพี่น้องทุกค่ายฟังเรื่องเรื่องสุข จะสิมีความทุกข์กะดังใดมาใกล้ ครับ นี่ละ
เอา นี่ครับพี่น้องครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไปนะครับ มาเยี่ยมทุ่งบัวชมนะครับ หรือว่าสวนบัวชมนะครับ บ้านดุนสาด หมู่ 1 ครับพี่น้องครับ ตำบลดุนสาด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น พี่น้องก็สามารถบอกว่าฟังแล้วก็เบิ่งจากรายการของบ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับ แล้วเขาจะมีกิจกรรมดีๆครับ หมอร้องหมอลำศิลปิน มาลงพื้นที่หม่องนี้นะครับ จังใดก็ฝากแฟนคลับ FC นะครับ มาเบิ่งมาชมมาพักผ่อนนำกันได้หลายนะครับ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสถาพรคนมักเลาะกับอาจารย์โจนะครับ คนรูปหล่อ คนสวย
คนบ่มีเมีย
คนบ่มีเมียนะครับ อยู่แก๊งมาเฟีย ยามเมาก็อีหลากอีเลีย บางเทื่อกินแต่เกียร์ เพราะว่าเมียบ่เลี้ยง เมียบ่เกีย <laughs> เอาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวี หมายเลข 112 หมอลำดี 24 ชั่วโมง